สิ่งที่น่าตกใจก็คือในฐานะ Specialist เขากลับเลือกทางเลือกที่ 2 คือกอดความรู้เก่าและยอมจมไปกับมัน Mindset Mind Strong ปรับความคิดใหม่เพื่อก้าวสู่สนามในเลเวลถัดไป สวัสดีครับ หลายคนคงเริ่มสังเกตแล้วว่าหลายอย่างในชีวิตเปลี่ยนไป ในปี 2020 นี้เราได้พบปรากฏการณ์ที่จะบอกเลยว่า 100 ปีถึงจะมีสักครั้ง มันถูกเรียกว่าไวรัส disruption คือการที่ไวรัสโคโรนาได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการใช้ชีวิต วิถีชีวิต การดำเนินชีวิตของเรา สิ่งที่เราค้นพบก็คือ รูปแบบและกระแสของตลาดเปลี่ยนไป พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราในฐานะผู้ให้บริการก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน mindset และปรับตัวให้เร็ว เพื่อเข้ากับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน ในการทำงานสายฝึกอบรม ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้กับทุกท่านฟัง เป็นเรื่องของผู้เชี่ยวชาญหรือ specialist ท่านหนึ่ง สำหรับการทำงานแล้ว บุคลากรที่มีคุณค่าสำหรับองค์กร คือบุคลากรที่มีความเป็น specialist ในด้านใดด้านหนึ่ง แต่คุณรู้ไหมครับว่าบางครั้งการเปลี่ยนแปลงนั้นฆ่าผู้เชี่ยวชาญได้เช่นกัน ครั้งหนึ่งผมเคยทำงานอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่ง ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำเรื่องของการ service เรื่องของการดูแลอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า วันหนึ่ง อาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการซ่อมและการดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งมา 20 ปี เขาไม่เคยหาอะไรมาเพิ่มเลยครับ เขาไม่เคยเพิ่มความรู้ใหม่ๆ ไม่เคยเพิ่มทักษะใหม่หรือ skill ใหม่ๆเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ วันหนึ่ง product ที่เขาขายอยู่นั้น มันถูก rotate หรือมันถูกผลักดันออกจากตลาด มันกลายเป็นว่าความรู้ 20 กว่าปีที่เขาเก็บมาจนเป็นผู้เชี่ยวชาญนั้น กลายเป็นศูนย์และไม่มีค่าในตลาดทันที สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คือเขาเผชิญหน้ากับ 2 ทางเลือก ทางเลือกแรก คือจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทางเลือกที่ 2 จะยอมกอดความรู้เก่าที่มี แล้วก็จมไปพร้อมเรือลำนั้น สิ่งที่น่าตกใจก็คือในฐานะ Specialist เขากลับเลือกทางเลือกที่ 2 คือกอดความรู้เก่าและยอมจมไปกับมัน เขาออกไปหาบริษัทที่ยังมี product นี้ขายอยู่ แล้วสุดท้ายตลาดนี้มันก็ค่อยๆ แคบลงเพราะถูกผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่เข้ามาผลักดันและทำการ disrupt ตลาดไปจาก product ชิ้นเก่า นั่นแหละคำว่าความเปลี่ยนแปลงฆ่าผู้เชี่ยวชาญได้ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้เรายังเป็นผู้เชี่ยวชาญได้อยู่เสมอแม้ตลาดมันจะเปลี่ยนไป ผมมี mindset 5 mindset มาให้คุณปรับและฝึกฝนพัฒนาตัวเองครับ Mindset แรกตั้งเป้าหมายให้กล้าหาญและยิ่งใหญ่เข้าไว้ ผู้คนส่วนใหญ่มักไม่กล้าตั้งเป้าที่สูงไม่กล้าตั้งเป้าที่กล้าหาญไม่กล้าตั้งเป้าที่จะเปลี่ยนแปลงโลกเพราะความรู้สึกเจียมตัวความรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นคนตัวเล็กๆไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่คุณอย่าลืมนะครับโทมัส อัลวา เอดิสันสองพี่น้องตระกูลไรท์หรือแม้แต่นีล อาร์มสตรองเขาก็เป็นคนตัวเล็กๆที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วยความกล้าหาญในการตั้งเป้าที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะตั้ง mindset คุณอย่าตั้งแค่พอออกไปแค่ปากซอย คุณจงตั้งมันให้ไปถึงขั้วโลกเหนือเพราะอย่างน้อยถ้าคุณไปไม่ถึงขั้วโลกเหนือตามที่คุณตั้งใจเอาไว้คุณก็ยังไปไกลกว่าปากซอยแน่นอนครับ ลงมือทำอย่างมีระบบครับอย่าอาศัยแค่ passion อย่างเดียวครับผมเป็นคนหนึ่งครับที่เสพติด passion ในการทำงานครับการจะทำอะไรผมต้องมี passion ผมถึงลงมือทำสิ่งนั้นได้ดีแต่ปัญหาก็คือ passion เนี่ยมันมีวันหมดครับแล้วจะเอาอะไรล่ะครับที่มาช่วยจัดการเมื่อวันที่ passion หมดนั่นคือวินัยครับ คุณใช้วินัยและระบบในการจัดการเรื่องงานต่างๆจงใช้มันเป็น main หลักแต่ใช้ passion เนี่ยมาเป็นแรงขับดันเสริมเล็กๆน้อยๆได้แต่อย่าไปพึ่ง passion อย่างเดียวจงตั้งวินัยว่าตื่นเช้ามาคุณจะทำอะไรบ่ายสองคุณจะทำอะไร4 โมงเย็นอะไรต้องเสร็จเมื่อคุณมีวินัยมีระบบ mindset ของคุณจะพาคุณไปถึงจุดหมายได้แน่นอนครับ เคลื่อนไหวให้เร็วตั้งกฎให้น้อยคล่องตัวให้ได้มากที่สุดในโลกยุคใหม่ในยุคที่ไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กแต่เป็นปลาเร็วกินปลาช้าคุณต้องมีความคล่องตัวเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาสามารถเรียนรู้และยืดหยุ่นได้ตลอดเวลาวิชายืดหยุ่นที่คุณเรียนตอนมัธยมแหละมันจะได้ใช้ประโยชน์ตอนนี้แหละนะครับคุณต้องยืดหยุ่นและสามารถเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ได้กฎมีให้น้อยจงมีกฎแค่เฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญเท่านั้นอย่าให้มันมารั้งคุณอย่าให้มันมาฉุดให้คุณอยู่กับที่คุณจงคล่องตัวอะไรที่เปลี่ยนได้ต้องเปลี่ยนอะไรที่จัดการได้ต้องจัดการไม่เดี๋ยวก่อนไม่พรุ่งนี้ทำได้ทำเลยถ้าคุณมี mindset นี้แล้วเราก็คุณจะสามารถรับกับความเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ตลอดเวลาครับ เปิดใจรับความหลากหลายยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดไม่ปิดกั้นจิตใจของตัวเองคนเราส่วนใหญ่มักจะยอมรับแต่เฉพาะในสิ่งที่ตัวเองรู้และเข้าใจเท่านั้นนั่นคือขอบขีดความสามารถของคุณแต่ถ้าคุณเปิดใจให้ยอมรับสิ่งต่างๆเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ขอบขีดความสามารถของคุณก็จะขยายขึ้นมนุษย์ทุกผู้ทุกนามต่างมีอีโก้และอัตตาเป็นของตัวเองจงละวางสิ่งนั้นซะเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มองหาในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็นแล้วคุณจะพบว่า mindset นี้จะทำให้คุณขยายขอบขีดความสามารถออกไปได้กว้างมากกว่าที่คุณคิดไว้แน่นอนครับ หาจุดแข็งของตัวเองต้องแตกต่างอย่างชัดเจน วันนี้การขายแค่สินค้าหรือการขายแค่บริการไม่พอแล้ว เราต้องขายตัวตนของเรา เราต้องมี brand ambassador ที่เป็นตัวเอง คุณต้องสร้างตัวเองให้กลายเป็นแบรนด์ แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้ผู้คนจดจำความแตกต่าง ความเป็นตัวตน อะไรที่คุณทำแล้วสบายใจและผู้คนยอมรับ จงนำสิ่งนั้นมาเป็นสินค้า และนำมันมาขายให้กับโลกได้รับรู้ เมื่อคุณ มั่นใจและภูมิใจในตัวเองที่จะนำเสนอสินค้าที่มีชื่อว่าตัวตนของฉันแล้วก็คุณจะกลายเป็นสินค้าที่มีราคาในตลาดแน่นอนครับ และนี่คือ 5 mindset ที่จะเปลี่ยนแปลงคุณจาก mindset ให้เป็น mind strong พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทุกๆ disrupt ที่เข้ามาในชีวิต เพราะผมเชื่อว่าโคโรนาไวรัสคงจะไม่ใช่ disrupt เดียวที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในช่วงชีวิตเรา ยังมีอีกหลายวิกฤตการณ์ยังมีอีกหลายความเปลี่ยนแปลงที่เราต้องเผชิญหน้าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ รับรองว่าถ้าคุณเปลี่ยน 5 mindset นี้ได้ คุณจะไปถึงจุดหมายของคุณแน่นอนครับ